โอ้ยง่วงนอนมาก
นอนแล้วง่วง
เป็นไงบ้างเมื่อคืนหลับสนิทไหม
หลับไม่สนิทค่ะ
ทำไม
โอ้ฮ่ามัวแต่เล่น ไอโฟน
<laughs> บอกว่าเมื่อคืนนี้นะเราก็มีโอกาสได้พักนะครับที่ Sunny Beach Resort
Yes
ที่นี่เขาก็มีบรรยากาศที่ค่อนข้างจะแบบว่าที่พักติดทะเล
ธรรมชาติมาก
ใช่ แล้วก็มีสระน้องสระน้ำเยอะแยะไปหมด <laughs> ก็เลยทำให้นอนไม่หลับเพราะว่าอะไร
โอ้ ยยิ่งกว่า เพราะเราตื่นเต้นกับมันมากค่ะพูดเลย
<laughs> ตื่นเต้นกับสระน้ำอย่างนี้เหรอ
ใช่เราไปไหว้เป็นนางเงือกลืม
ใช่แล้วนะครับหากใครที่สนใจเนี่ยก็ลองแวะมาเขาบอกว่าราคาก็ไม่แพงด้วย
ค่ะ ไม่แพง
เนาะ ตอนนี้เนี่ยนะครับก็อยู่กันบนรถและ
ใช่เรากำลังจะไปไหนนะ
กำลังจะไปอีกที่หนึ่งตื่นเช้าตรู่กันมาก
มากพูดเลยว่ามากประมาณตีสอง
ตาตุย ตาตุยมาก กำลังจะพาไปที่วัดแห่งหนึ่งอยู่ในอำเภอทุ่งตะโก
ใช่แล้วค่ะ
ที่เนี่ยนะเขามีความพิเศษนะรู้ปะ
ตรงไหน
เขามีเรื่องของพระธาตุที่ค่อนข้างจะเยอะมาก
โอ้
เจดีย์ที่สูงที่สุดในประเทศที่กำลังสร้างโอ้โห
จริงเหรอไม่น่าเชื่อ
แล้วก็มีศาลาการประเรียนที่อายุเก่าแก่มาก
ค่ะ คือบอกว่าพูดแค่นี้ก็อยากไปดูแล้ว
ๆถูก
ต้องไง
นะตอนนี้เนี่ยเรากำลังเดินทางไปนะครับถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ว่าวัดแห่งนี้ชื่อว่าวัดอะไรติดตามได้
<laughs>
ใน Freedom Freeday ตะลุยชุมพร
ค่ะ
นี่แกเขาบอกว่าคนเราเนี่ยนะจะดีจะชั่วเนี่ยต้องรู้จักเข้าวัดเข้าวา
ค่ะ ใช่
เคยเข้าวัดน้ำวาบ้างไหม
เนี่ยเข้าอยู่ค่ะ
<laughs> เป็นไงบ้างเข้ามารู้สึกร้อนๆมาเธอ
ไม่รู้สึกร้อนนะคะรู้สึกว่าเราจะอิ่มบุญกันวันนี้
ใช่แล้ววันนี้เนี่ยนะพามาอิ่มบุญกันวัดนี้นะมีชื่อว่าวัดชลธีพฤกษารามต้องบอกเลยว่าเป็นวัดที่อยู่ในอำเภอทุ่งตะโก
ที่ปรึกษา ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
และความพิเศษของวัดนี้เธอรู้ไหมมีอะไรบ้าง
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะเขามีหลายอย่างมากเลยนะอย่างแรกเนี่ยเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อที่รวมกันแบบว่าสามสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญอย่างที่สองเนี่ยนะมีศาลาการประเรียนที่มีอายุเก่าแก่มาก
อืม ได้ข่าวว่าร้อยห้าสิบสี่ปีเลยใช่ไหม
ถูกและอย่างสุดท้ายเนี่ยนะเขากำลังก่อสร้างอยู่ก็คือเจดีย์ที่สูงที่สุดในประเทศไทยถ้าเสร็จแล้ว
ยาวมาก โอ้
ซึ่งมีความสูงอยู่ราวๆห้าสิบหกเมตรสูงมาก
ใช่ไหมหกเมตร สูงมากจริง
อืม และนี่พอเราเดินเข้ามาเรื่อยๆแล้วเนี่ยนะคะนี่ด้านซ้ายมือเราเห็นไหมที่เห็นพระพุทธรูปสามองค์นี่นะสังเกตเลยอ่ะคนแรกนี่คือหลวงพ่อทันใจคือมีหลายจังหวัดแต่หลวงพ่อทันใจเนี่ยเขามีความเชื่อกันว่าถ้าใครที่มาขอขออะไรก็จะได้ผลที่ได้เร็วดังใจ
ๆค่ะ เพราะทันใจ ใช่ ใช่
และถัดมานี่องค์กลางนี่คือ
อันนี้หินความรามเทพ
จตุคามรามเทพอันนี้เคยแบบมีชื่อมากองค์พ่อจตุคามเนี่ย
อันนี้ เขาบอกกันว่าที่เนี่ยคือดังมากเลยนะคะเรื่องจตุคามรามเทพเนี่ยเพราะว่าเห็นบอกว่าได้รายได้ไปสามสิบสามล้าน
จริงเหรอ
จริงค่ะของที่นี่ดังที่สุดสามสิบสามล้านใช่
ที่นี่เหรออ๋อมาจากที่นี่เหรอ และสุดท้ายนี่คือหลวงปู่ทวด
นี่หลวงปู่ทวดใช่
ที่ก็บอกว่าหลวงปู่ทวดเหยียบใจ
ปู่ทวด ใช
คือหล่วงปู่ทวดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเป็นเหมือนหลวงปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะของคนภาคใต้อ่ะ
มากของคนที่นี่เลย
ใช่
คนจะนับถือเยอะ
ถูกนะฮะอันนี้สามสิ่งนี้เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราก็ต้องเข้าไปสักการะบูชาเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลกันดีกว่านะฮะ
นิดนึง ใช่ ใช่เลยค่ะ
และอีกจุดหนึ่งนะที่เขาบอกว่ากำลังก่อสร้างอยู่เห็นไหมด้านหลังสูงๆนั่น
ค่ะ อืมเห็นค่ะ
อันนี้เขาเรียกกันว่าพระธาตุเจดีย์ชลธีพิมล
โอ้ชื่อเพราะมาก
ธรรมาภิรมย์อันนี้คือชื่อเต็มๆและความหมายของเขาเนี่ยนะครับเขาก็หมายถึงว่าความพอใจยิ่งในธรรมะ
ค่ะ ค่ะ
อันปราศจากมลทินโอ้โห
เปิดมนทินใช่ไหม ฟังแล้วรู้สึกปริ่ม
ฟังชื่อแล้วแบบว่า ปริ่มมากนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเพราะบอกว่าด้านในเนี้ยนะครับเขาจะทำไว้เพื่อเป็นที่ประดิษฐานของพระธาตุ
ค่ะ โอ
นะแต่ว่าพระธาตุเนี่ยยังไม่ได้เข้าไป
้ ค่ะ
นะแล้วฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปเนี่ยเราจะเห็นพระธาตุด้วยเคยเห็น้ยัง
โอ ยังไม่เคยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าตามมาเลยครับ
ค่ะ
พระธาตุที่เห็นนั้น นี้คือพระธาตุสมอง
อ๋อ
นะแล้วยังมีพระธาตุอีกหลายส่วนอยู่ในนั้นนะเป็นก้านสมองเป็นพระธาตุส่วนที่เป็น ส่วนยอดส่วนบนส่วนล่างส่วนวรกายส่วนจะเหมือนเม็ดทรายแต่เป็นแก้ว มาทีทีเยอะๆแบบเนี้ย มาดู เป็นเม็ดทรายที่เป็นแก้ว แต่ไม่ใช่เอามาใส่เองไม่ใช่ไปหามานะ เสด็จมาแบบเนี้ย และพระธาตุที่เห็นอยู่ต่างๆที่โยมเห็นอยู่เนี่ยนะ ล้วนแต่ ได้มาโดยการ คนนู้นคนนี้คนนั้นเอามาให้ นะไม่ได้เปิดเราให้ดูได้
เป็นยังไงบ้างวันนี้อิ่มบุญมา
อิ่มบุญแล้วก็ยังได้ความรู้มากมายเลยทีเดียวค่ะ
ใช่นะจริงๆแล้วคือแบบว่าคือเราก็เคยเห็นนะพระธาตุแต่ไม่เคยได้เห็นแบบใกล้ๆแบบนี้
ใช่เราเคยได้ฟังมาแต่เราไม่เคยเห็นจริงๆจริงนี่ไม่ได้มันไม่ได้มโนนะ
สัมผัสกันแบบ แล้วมีกลิ่นนะกลิ่นหอมจริงๆเนาะ เออ
นี่เรื่องจริง
อันนี้คือเรื่องจริงนะครับยังไงแล้วนะครับก็อย่าลืมอยากฝากผู้ชมไว้แล้วกันนะครับถ้ามีโอกาสแวะมาเที่ยวจังหวัดชุมพรนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
อย่าลืมแวะมาที่วัดชลธีพฤกษารามจังหวัดชุมพรครับ